สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอู๋งอิ๋ง สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดีแฟนคลับของแม่บัวนำเด้อจ้า ชัยเดอะบัว JO2 Official มื้อนี้มีเรื่องยินดี มาขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ผู้ติดตามแม่บัวครบพันแล้วพี่น้อง ขอให้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมื้อละ10 20แม่บัวก็ดีใจละค่ะ นั่งเบิ่งคอนเสิร์ตเก่ามื้อนี้ก็มานั่งเบิ่งอีหล่ารับมาลัย ตอนเช้าเราก็มาสลับกันกับการเบิ่งคลิปพี่น้องคลิปเพลงแรงรักพระอภัยมณีที่น้องออฟน้องก้อยแล้วก็น้องหมิวรัชดาพรนะคะร้องแม่บัวปั่นวิวเบิดมื้อ
น้อยกับเมียน้อพี่ถึงเฮาอยู่กิน
ฟังเด้อ ฟังเบิดมื้อ
กันมานานปี
วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
แต่มาเมื่อนี้สายนั้นขาดจอยน้องเป็นนางยัง
สิ
อายเลยบ่ฮักมันแอบบ่คอยความฮักพังสิ้น
ขึ้น
ดินตายอายถอยความฝันหลุดลอย
13ในมาแรงนะเด้พี่น้อง13ในมาแรงแล้วก็150,000แล้วนะคะ ขนาด7ชั่วโมงพี่น้อง7ชั่วโมงนะ ติด13ในมาแรง เขาก็มาลุ้นกันว่าสิ ขึ้นสุดได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องลุ้นกันแล้วก็เข้าไป ถล่มคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ไปช่วยกันดูช่วยกันเชียร์ช่วยกัน ปั่นยอดไลค์ยอดวิวให้ลูกๆเขาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาฟังเพลงเฮาก็ม่วนเฮาก็มีความสุขเฮาก็ปั่นวิวไปพร้อมพี่น้อง ปั่นวิวเซิร์ฟรอเพลงลูกหลาเฮารอเพลงอีหลาเฮาอันนี้ก็น้องหมิวน้องก้อย ร้องได้ดีมากเลยแล้วน้องออฟด้วยนะคะ มาเบิ่งมาฟังกันพี่น้อง
พระอภัยมณีขอความทางกับเจ้า ที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า
เสียงน้องก้อยสุดยอด
สิขอเคียงเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิ
เสียงสูงนี่ต้องยกให้น้องก้อย น้องก้อยร้องเสียงสูงแม่บัวมักตั้งแต่อันเมียนอกสมรสเนี่ยมักมักคักเพิ่นร้องเสียงสูงได้หวานขนาด หาผู้เปรียบเทียบหาผู้เปรียบยากพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาลุ้น แรงรักพระอภัยมณีให้ขึ้น ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งให้ได้นะคะ มาซอยลุ้นกันพี่น้องก่อนจากกันกับฮัลโหลปูข่าวมีเรื่องมาเว้ามื้อละนิดมื้อละน้อยให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะ ก่อนจากกันไปกะขอขอบคุณขอกราบสวัสดี แฟน ที่เขามากดติดตามให้แม่บัวมากดไลค์เพิ่มยอดวิวยอดผู้ติดตามให้แม่บัวเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะชัยเดอะบัว JO2 Official กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่บัวติ้งๆเนี่ยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ